กูต้องมีขอแบบโอ้โห โอ้โห
โอ้โฮ เอาแล้ว
ตอนนี้ตอนที่ 795 นะ
ไม่ทันนะไม่มองไม่ทันนะมึงดูด้วย
มันยังไม่บั๊กอะต้นมันต้องแบบปื้อเลย บ้าไปแล้วครับผม โอ้โหมึงตีอย่างนี้ตีแบบบ้าข้างที่ผายโอ้โห700-800 กว่าครับนี่การตี800แล้วคุณผู้ชมครับดูครับโอ้โหดูตีดิดูตีดิดูตีดิโอ้โห
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เอาละครับผมขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายทั้งบ้านใกล้แดนกรุงบ้านทุ่งแดนไกลนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ในเกม Hero of the World นะครับผมกับผมอเล็กศักดิ์แล้วก็ต้นเช่นเคยนะฮะ และวันนี้ไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้มากระจอกงอกง่อยนะครับแต่ว่าเรามากับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Bushwack <laughs> สำหรับ Bushwack นะครับเป็นฮีโร่สายตีไกลที่ความโดดเด่นของเขาคือความยิงเร็วนะครับ คือมันยิงเร็วขนาดไหนนะคือถ้าเป็น patch ก่อนๆที่ไม่มีขีดจำกัดของความเร็ว ตีเร็วจนเกม bug ครับผม แต่ปัจจุบันครับ เราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาปรับอะไรมายังไงบ้างฮะ Bushwack ถูกวิวัฒนาการมาให้เก่งขึ้นอย่างที่คุณผู้ชมรู้นะครับว่าทุกๆ patch อ่ะ มันจะเป็นการปรับแบบนี้ปรับให้ทุกตัวแม่งเก่งขึ้น เก่งขึ้นไม่น้อยก็น้อยมากแต่ปรับเก่งขึ้น และวันนี้นะครับเราจะมาเอา Bushwack นะครับผม มาทำให้มันยิงเร็วแบบที่เราเคยทำแบบที่เราเคยทำให้มันยิงจนบั๊กนะครับแต่ GM น่าจะแก้เรื่องบั๊กแล้วมั้งผมก็ไม่แน่ใจเรื่องตรงนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่แน่ๆคือวันนี้ครับเราจะมาเล่นสายยิงเร็วที่สุดเท่าที่เราทำได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเยอะขนาดไหนนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเลยคือบอกเลยว่าเยอะมากๆครับผมแล้วตรงนี้ผมโกลเด้นเอาหูไม่ได้กลัวนะมังกี้บอกกูอยากจะโยกมึงว่ะอยากจะโยกว่ะอยากจะโยกให้มากว่ะนี่ผมแล้วหวดตายเอาถึงตายเอาถึงตายนะเอาถึงตายเอาถึงตายนะเอา ได้2ครับผมไม่เสียเลยด้วย โอ้โห อย่าแหยมครับอย่าแหยมอย่าแหยม บอกเลยว่าวันนี้สนุกแน่นอนครับผมสำหรับ Bushwack ครับถ้ายิ่งได้ score kill เร็วอย่างเงี้ย ลากครับผมผู้ชมฮะลองคิดดูนะว่าถ้าสมมติว่าเราเล่นสายตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบ carry อ่ะที่เป็นสาย carry อ่ะซึ่งมันจำเป็นจะต้องเอา item เยอะถึงจะเก่งนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เอา item มากมายแล้วมัน เอ้ยไม่สิถ้าเราไม่ได้ไปฟาร์มมากมายแล้ว item มันมาจากการ kill มันก็เป็นอะไรที่ ที่ดีมากๆนะครับผม โอ้โห เฮดล่ะเฮดว่ามังกี้เฮดนี่คือของดีมังกี้เลยนะ นี่ครับผมเราดักครับผมดักครับไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ เอากลับมาจริงๆกลับมาจริงๆ ขอ slow สักทีแม่งนี่ แม่งมี haste ไงแม่งเปรี้ยวออกจากตรงนี้หิวครับผมอยากจะช่วยเพื่อนครับแต่ว่ามาลึกเกินแล้วโกลเด้นมาเหมือนกันนะผมโอ้โหแล้วมาเยอะมังกี้ลวดเราผมล่วงครับ โอ้โหรอคงรอมานานแล้วล่ะมังกี้เนี่ยดูดิไปนู่นอีกแล้วผมตรงนี้โกลเด้นครับจะฆ่าได้ไหมโกลเด้นโกลเด้นโกลเด้นไอ้ต้นกูดูโกลเด้นให้หน่อย โอ้โห ไปแล้ว ไม่เหลืออะไรเลยครับผมผู้ชมครับ ก็เรามาดูกันฮีโร่กันดีกว่านะครับสำหรับทีมเรานะครับผมมีเป็นนี่เลยฮะ Bushwack นำทีมครับผมมีโกลเด้น ที่เป็นเอ้ยไม่ดิขออีกทีมนึงฮะ มี Bushwack มีเป็นสเกล มีเป็นนั่นของเพสเลนนะฮะแอนโดรเมดาและเบมเบิลครับผม ทางด้านของแบมเบิลนี่ก็จะเป็นตัวแท้งตัวเดียวนะฮะส่วนคนอื่นก็ อารมณ์เหมือนเป็น semi carry ก็ได้อย่างอันโดเนี่ยเป็น carry ก็ได้เป็น support ก็ได้ โอ้โหเพสเลนนี่เป็นได้ทั้งเกมนะครับไม่รู้เป็นอะไรได้บ้างนะฮะเป็น gank ก็ได้ carry ก็ได้ เป็นได้หลากหลายครับผม ซึ่งถ้าเรามองเรื่องของ hard carry จริงๆก็จะมีสเกลนี่แหละกับตัวเรานะที่เป็น hard carry นะฮะ ส่วน อีกทีมนึงครับผม มาเป็นฮีโร่ค่อนข้างสมดุลนะฮะสมดุลมากๆดูครับคุณผู้ชมว่าโอ้โหมึงรูดอย่างนี้เลยไม่กลัวเลยครับ ไม่กลัวเลยครับไม่กลัวเลยจริงๆไม่เคยกลัวเธอมันแน่มันแน่มาตลอดโอ้โห
เอาหน่อยเอาหน่อย
โอ้โห
เสียวอยู่เสียวอยู่
เกือบตาย ก็มีเป็นฟินครับอีกทีมนึงครับมีลิจิเน่มีโกลเด้นเวลครับผมมีเป็นแม็กมัดแล้วก็เป็นมังกี้คิงสำหรับมังกี้กับแม็กมัดแล้วก็โกลเด้นก็เป็นตัวที่ผลิตเงินให้เพื่อนเนาะถ้าสมมุติว่าลิจิเน่เขามี โอ้โห โอ้โหมึงโหดมากเลยต้นมึงเอางี้เลยเหรอ มึงคือต้องบอกก่อนครับว่าถ้าจะอยากเล่นให้เป็นแบบนี้ หนึ่งเลยคือ4 นาที5 นาทีคุณต้องเอาคองให้ได้ครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะ ถ้าคุณได้คองปุ๊บคุณจะรวยมากครับผมแล้วคุณจะแบบ
เวลนำแบบฉีกเลยนะถ้าได้ของนะ
ใช่ดูดิเพื่อนยัง7อยู่เลยเรา12แล้วอะ เอาดูดิใครมาก็หลบครับผมก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้โหต้นมันแรงจังเฮ้ยต้นโอ้โห
โอ้โหก็ต้องยอมแล้วว่ะ
มันแรงจังล่ะ
โอ้นี่กูเมื่อกี้โกลเด้นตัวเดียวเล่นได้นะเมื่อกี้เพราะหลบตันได้แต่คือแบบมังกี้มากระโดดพ่ายไปแล้วไง
เออใช่ไปเรื่องของ skill หน่อยไปต้นอธิบายหน่อยไป
อ่ะ skill นะ skill หนึ่งเป็น slow อันนี้มันยิงเสร็จมันทำ
อ่า
damage เพิ่มแล้วก็ slow ศัตรูอันนี้ skill ดีเลยเวลา creep ได้ด้วยนะใช้ mana น้อยนะครับ skill สองกระโดดโยกหลบใช้
อือฮึ
mana น้อยมาก20เอง โยกยิงยิงแล้วจะลด cooldown ด้วยก็โยกได้เรื่อยๆกระโดดได้เรื่อยๆเลยฮะสังเกตตอนช่วงต้นเกมนะแล้วก็
อ่า
skill สามตี เวลา cooldown เสร็จมันจะตีติด cri damage ไม่แรงมากเท่าไหร่แต่ว่า มันจะ cooldown เร็ว ulti ก็เป็นการยิงเร็วยิงตัวเดิมๆซ้ำๆเนี่ยฮะมันจะทำให้เราตีเร็วขึ้นเรื่อยๆถ้ามีกระดาฟ้าเปลี่ยนตัวเสร็จมันจะนับต่อให้เลย
เขาเรียกว่าการเก็บ stack ความเร็วนะครับผมคือเวลาที่เรายิงตัวใดตัวหนึ่งเป็นพิเศษนะครับมันจะเร็วเรื่อยๆเลยฮะแต่ถ้าสมมติเราเปลี่ยนเป้าหมายปุ๊บ stack หายนะแต่ข้ามีคาถาฟ้าอันนี้ต้นบอกครับนี่แหละสิ่งที่เราจะมาเล่นกันนะ เราจะทำให้แม่งทะลุเป็นพันเลยครับเราเคยทำเป็นพันเลยนะคุณผู้ชมแต่ไม่แน่ใจว่า patch ใหม่นี่เขามีการ max แล้วนะผม max อยู่ที่400นะครับ แต่ว่าถามว่าเอ้ย400เยอะไหม ตอนนี้เราแค่176เอ้ย167ครับผม มันก็ไม่เร็วอ่ะจริงๆนี่คือยังไม่มี item อะไรเร็วเลยนะ จาก176จะขอสักประมาณ500อ่ะไหวไหมเกมนี้500นี่คือโอเคแล้ว กูต้องมีขอแบบโอ้โห โอ้โห
โอ้โห เอาแล้ว
เอาแล้วมึง
เอาแล้ว
ทุกครั้งที่คองโกเกิดนะครับเราจำเป็นต้องมาทำแบบนี้นะฮะก็คือมาเอาคองเลยครับมารอเลยครับคุณผู้ชมครับนี่คือเคล็ดลับความอร่อยนะฮะของตัวนี้นะฮะ คือถ้าสมมติได้คองก็คือ ว่ากันว่าตามตรงเหอะมี2ชีวิตอ่ะบวกแม่งไปครับผมเดี๋ยวแม่งก็ได้คิวเองฮะ เพราะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับตัวนี้มันไม่ได้เป็นตัวที่แบบ damage ต้นเกมมันแรงอ่ะแต่เราจะสามารถที่จะ ทำให้เรารวยได้โดยการที่เราทำแบบนี้ฮะ ก็คือ ถือคองครับผมแล้วอีกทีมนึงอ่ะมันก็จะแบบเฮ้ยเอาดีป่ะวะเอาเราดีป่ะวะอะไรอย่างงี้ด้วยฮะ โอ้โห วาร์ปลงแบบนี้เลยเหรอมึงเอาอย่างนี้เลยต้นมึงเอาคนเดียวโอ้โหเนี่ยผมแล้ววิ่งมาสวนนี้ล่วงนะผมเอารีจิแนก่อนไม่ได้ครับผมไม่ได้โดนแพ้หนึ่งทีแล้วดัดแล้วหวดล่วงไปครับผม มึงยิงแรงมากอะต้น มึงมี double damage อะต้น
อะไรนะเล็ก
เมื่อกี้มึงยิงแรงมาก
เออ
double damage มันติดอยู่ไง
แถมมีรถเกาะด้วงด้วยไง
ยัง มันรอก่อนตอนนี้ขอรอก่อนนะคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องรีบนะครับผมไม่ต้องรีบร้อนฮะ อีกทีนึงเอาเรื่องยังล่ะ โอ้โห ไม่เป็นไรครับฟาร์มไปก่อนก็ได้ครับ เนี่ยมันต้องเล่นแบบนี้นะคุณผู้ชมมันต้องเล่นแบบค่อยๆเล่นค่อยๆฟาร์มถ้าตัวนี้เป็นแบบเฮ้ยรอทั้งวันทั้งคืนแพ้นะครับ ถ้าเล่นแล้วมันแบบ มันไม่ได้คิวอะเนาะไม่รู้จะไปยืนอไปเพื่ออะไรฮะ โอ้ต้องโหวตเองด้วยวะสภาพเริ่มแย่แล้วสินะ
ไม่มีคนปักเลยว่าเกมนี้แบบตึงอยู่
ช่วยๆทำหากินครับ ลองบอกว่าแอนโดช่วยเพื่อนปักหน่อยเพื่อน
เขาก็ซื้อนะแต่แบบนานๆทีเขาซื้อไงมันก็ เลยแบบไม่ทัน
ความจริงเขาก็ยังไม่ค่อยมีของเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เยอะเลยกูว่าเล็ก
หมายถึงอ่ะ
<laughs> ดูอันโดยอะ
ก็มีแหละมันจะไม่ได้ใช่ของ
มันเอาไปทำของหมดเลยนะเว้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็มีกำลังจะออกคาถาฟ้านี่ไงเฮ้ยคาถาฟ้าออกเยอะจังล่ะเคนเนี่ย
อือฮึ เอ้ย3 คนเลยเหรอ เอาเรื่องจังวะเพิ่งเห็นเหมือนกัน
ดิล่วงมาแล้วหนึ่งเนี่ย แบมเบิล2เนี่ยทำไมมึงไม่แบบ คุยกันในทีมวะแบบเอ้ยสลับกันให้ไหม
ทีมกูไร้การประสานงานกูบอกเลยเน้นปะทะอย่างเดียว
โอ้โห ต่างคนต่างออก
ไม่มีคุยเงียบกิ๊บเลยทีมกูเนี่ย
ต่างคนต่างออกมามันก็แบบเปลืองไง แทนที่จะไปจมอยู่ใครสักคนหนึ่งแล้วก็ค่อยๆเขาเรียกว่าแพร่พันธุ์นะผมแพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆมันเสียโครงเลยเหรอต้น
เออ40 วิอาจจะไม่ทัน
โอ้โหตรงนี้ผมตายแล้วฮะโดนฟินรวบครับผม เฮ้ยต้นจะหมดแล้วน่ะทำไปเล่นไปหมดแล้วน่ะข้างล่างน่ะ ถอยก่อนไหมเพื่อน นี่ครับไม่สนแล้วตอนนี้ขอฟาร์มก่อนแล้วกันฮะ เสียเพื่อนไปหนึ่งครับผม เสียไปแล้วหนึ่งหน่อก็ไม่อยากจะเสียใครเพิ่มนะ โห
โอ้เพื่อนเรา ใจร้อนกันจังวะ
โอ้โหตายเลยเพื่อนสเกลหลบเลยเพื่อนถอยเลยเพื่อนถอยเถอะ สภาพนี้แย่ๆแล้วฮะ ดันป้อมแม่งเลยแล้วกันครับผมเราฮะ ไม่ต้องสนใจใครนะครับผม โกลเด้นมาว่ะ เอาโดดลงมาเล่นๆเหรอโดดลงมาเล่นๆเหรอโดดลงเล่นเหรอฮะโอ้โหมีเติมอ่ะเมื่อกี้เติมอ่ะ โอ้โหแรงจังวะ
บิงเจาะเกาะเอ้ยรถเกาะเรียบร้อยดิ
มาแล้วครับด้านล่างครับเพียบเลยครับ
เล่นเลย
ไหลพุ่มเลยไอ้พุ่มนี้เลยไอ้พุ่มนี้เลยแก๊งนี้เลย โอ้วาร์ปกลับแล้วว่าโอ้โหบังกี้มึงแรงไอ้ข่าวมึงตัวแรงตัวแรงระวังระวังมันแรงมันแรง มันพุ่งหนีว่ะโกลเด้นมาว่ะแล้วก็แทกผมนี่ครับชังเกิลเฮดยิงสู้ครับผม รอบนี้ต้องชังเกิลเฮดครับผมผู้ชมฮะ คือมันต้องมีจริงๆครับเพราะความเร็วของเราเราจะไปอัดไอเทมตีเร็วทั้งตลอดเวลามันก็ไม่ได้ใช่ไหมคุณผู้ชม
มันสู้บิงไม่ทัน
ใช่แต่ว่า
คืออันนี้จะแบบจะเล่นได้จริงแล้วกันเอาแบบว่าออกเร็วแต่เล่นได้จริงด้วย
ความเร็วเรามันมาจากการที่เรา ulti อยู่แล้วอ่ะหมายถึงว่ามาจาก ulti จากคาถาฟ้าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วฮะ แต่เดี๋ยวเราค่อยๆรีดไอเทมมาแล้วกัน คืออย่างน้อยๆมึงต้องมี ค้อนสายฟ้าอ่ะ ค้อนสายฟ้าใหญ่นะคุณผู้ชมต้องมีครับอันนี้จำเป็นนะครับ ต้องมีแน่ๆ ก็รอไปก่อนครับเงิน 1,600 ครับผมเกมน่าจะยืดเยื้อพอสมควรนะตอนนี้20 นาทีเข้าไปแล้วนะ
เฮ้ยได้อยู่นะความเร็ว 520นะตอนเนี้ย
น่าจะไม่จบง่ายๆว่ะ ใช่ น่าจะยืดเยื้ออยู่อ่ะจริงๆดูจากทรงแล้วป้อมแม่งยังไม่ได้กันเลย หมายถึงป้อมแบบป้อมในอะไรเงี้ย มันมีได้ป้อมล่างไปป้อมเดียวครับผมแต่ว่าถ้าเราไปอตอนเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่านะครับผม ขอ item ก่อนแล้วกันนะถ้าไหนๆก็ไหนๆแล้ว แวะฟาร์มก่อนครับ โอ้ อีกทีมันก็ดุเนาะพูดถึงดุที่เป่งเลยนะดูดิ ulti เข้าไปแล้วผมแล้วเราครับผม warp ลงมาแล้วนะ ปฏิบัติการ Mission Impossible แล้วหวดมังกี้ลูดมังกี้ดูความเร็วผมไปแล้วครับตอนนี้ผมดีดไปที่330 38 300โอ้โหยังครับผมยังไม่มาครับ ยังไม่เร็วเท่าไหร่ยังไม่เร็วเท่าไหร่ไม่เร็วก็บ้าแล้ว300แล้วครับผม ยังความเร็วเราเป็นพัน นี่ต้นเกมอยู่ครับ300ถือว่าเร็วนะเพราะคนทั่วไปเขาตีแค่150ก็ถือว่าเร็วแล้วอะ
น้อยจังล่ะ
ไม่ก็ธรรมดาดิตอนนี้เรา 339อะ
อ่าฮะ อ่า มาครับให้ไปคาวแล้ว
ก็ความเร็วทั่วไปเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวรอหมดก่อนนะฮะ เนี่ย stat หมดแล้ว240อะ นี่ขนาดเป็น Bushwhack ยัง240อะ ถ้าเป็นพวกเปปเปิลไม่แบบ80หรอ นี่ฮะแต่ว่า item เรามาแล้วครับผมอัปเกรดนิดนึงครับ ตอนนี้288ครับผม
ถอยไป
ต้องมี 400-500 อ่ะต้องมี 400-500 อ่ะ หรือไม่ก็ต้องไปลองกับคองอ่ะได้แน่ๆครับนี่จะเจอพอดี2 3 4 ซอยยับครับผม ลีอาดมาโดดเล่นนะครับลีอาดมาโดดเล่นครับ แล้วไปแล้วครับผมนี่ครับซูมไป1ที1แปะ1แปะแล้วรีจิเนหายผมแล้วนี่ครับสวปออกมาคลิวฮะ โอ้แล้วแม็กบัตตันสวยจัดว่ะโอ้โหเราเองชักเฮดหนีนะผมแล้วหวดมังกี้ผมมังกี้คิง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 โอ้เลยฟิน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 ใจเย็นใจเย็นเพื่อนมันซูมกูแล้วเฮือ โอ้โหไม่ไหวว่ะ
ลงหลุมวะ
เมื่อกี้ความเร็วเท่าไหร่ดูไม่ทันด้วย
โอ้ซื้อสามวะเล็ก
โอ้โห
สี่เชี่ย
รวยเกินว่ะ
กูไม่เคยเห็นทีมไหนพร้อมใจกันขนาดนี้เล็ก
รวยเกินนะดิแล้วแพ้เลยโอ้โห
เล็ก อ่ะมึงวัดเลยนับเลย damage
คองโกอีกแล้ว
เออคอมคองอีกแล้วฮะ
เฮ้ยเนี่ยเล่นความเร็วตรงนี้ไง นี่ไง stat เพิ่มเรื่อยๆเนี่ยคุณผู้ชมดูเอาเลย
800นะ เล็ก
ตอนนี้ตอนที่ 795 นะ
ไม่ทันนะไม่มองไม่ทันนะมึงดูด้วย
มันยังไม่บั๊กอะต้นมันต้องแบบปื้อเลย
เนี่ย
ก็ต้องมีคองอีกสักตัวว่ะ ยังไม่ขึ้นพันนะ ขึ้นพันเมื่อไหร่บั๊กนะผมแต่ว่า
แต่เรายังมีช่องว่างอยู่นะ
ใช่ นี่ออกมาแล้วนะครับ Elder Parasite ครับตีดูดเลือดแล้วก็วิ่งเร็วนะฮะ แล้วก็จะมีพวก โอ้โห มึงกล่าวป้อมเลยดีกว่าเคลียร์แม่งเลยแล้วกันไหนๆกันไหนแล้ว อยู่กับแบมเบิลแล้วสายถึกอยู่แล้วนะ ไม่สนแล้วแบมเบิลมาหน่อยเพื่อน โอ้นี่ครับผมเราหลบได้นะผมหลบตันได้ก็หวดดีครับผมก็เอาให้ยับเดี๋ยวแบบนี้หมดดิฮะ ดูครับ470นะเมื่อกี้ แต่มันจะขึ้นพันได้กับคองเท่านั้นไงเนาะเพราะมันต้องตีแบบอย่างเงี้ยฮะแต่ตรงนี้ผมโอ้โหหวดแม่งเลยผมหวดแม่งคาจักรเทสนี่แหละกูหวดคาจักรเทสเนี่ยกูหวดหมดเอามาดิครับผมมาดิครับกดหวดเอาให้ยับครับผมโอ้โหแล้วขึ้นไปแล้ว800ผมความเร็วครับผมไปแล้วตอนนี้ดีดไปไม่หยุดยั้งมาดิกูโอ้โห กูบ้าคลั่งไปแล้ว โคตรคิว
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
โอ้ยมึงจะเอากูให้ตายเลยใช่ไหม เดี๋ยวจะเย็ดนี่ครับผมหลบได้ด้วยหลบมาสู้ด้วยเดี๋ยวโอ้โหเสียโทเค็นครับผม
จะเอาในให้ได้ยังไงดีวะ
ไม่รู้แม่งไม่สู้มึงแล้วอะ
ไม่ได้
โอ้โหต้องนี่ครับผมต้องมาอย่างนี้ต้องเอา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 เอาให้ตายเอาให้ตาย เออ ไม่ได้ว่ะต้นนานเกินมา
เอ้ยสายตีไว1 ต่อ 5ก็ไหวอยู่นะใช่ปะ
เออใช่เออใช่เมื่อกี้รูดหมดเลย เออว่ะ วิงโบไหมวิงโบไหมความเร็วต้องวิงโบป่ะ
เออ 50
วิงโบเหอะวิงโบเหอะมึงจะออกเลยเคนจิโร่ต้นมันเหมือนเล่นปกติแล้วต้น
50เออ
มึงต้องแปลกแหวกแนวเออ
วิงโบ วิงโบได้เท่าไหร่วะ
วิงโบเอาเร็วๆอ่ะเอาเร็วๆอ่ะ
อ่ะวิงโบได้อยู่ได้อยู่
ไม่รู้ว่าไหนเร็วอ่ะ
อ่ะวิงโบวิงโบวิงโบ
วิงโบมันเร็ววะ
โอ้ซื้ออีกแล้วอ่ะรวยจังวะ
วิงโบมันได้อะไรเองวะ เพิ่มระยะ มันไม่รู้เหมือนกันครับผมนี่ไงหวดครับผมดูครับ บ้าไปแล้วครับผม โอ้โหมึงตีอย่างนี้ตีแบบบ้าข้างที่ผายโอ้โห700-800กว่าครับนี่การตี800แล้วคุณผู้ชมครับดูครับโอ้โหดูตีดิดูตีดิดูตีดิโอ้โหกูถามจริง มึงบ้าไปแล้ว
ขึ้นพันไหม
ไม่ลอง เมื่อกี้ได้ 800กว่านะไม่แน่ใจกูดูไม่ทันว่ะ
ถึงนะ เมื่อกี้ กูก็ดูไม่ทัน <laughs> แต่ถ้าเอาสนับออกอ่ะ
โอ้สมมติ เออใช่
ขึ้นอีกชิ้นหนึ่งอ่ะเป็นแบบอาจจะเป็นดับเปิร์กเวล3ก็ขึ้นอยู่นะก็ถึงนะ1,000
โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนศูนย์สลาย เดี๋ยว กูไม่เห็นมึงคิวเยอะขนาดนี้22ตาย6 assist 3ครับผมบ๊ายบาย
อยากดูตัวไหนเดี๋ยวจัดให้ สตรีมสดทุกวัน 3 ทุ่มที่เพจแล้วแต่ต้นนะครับ เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นแล้วไปมันส์กันได้เลย